สวัสดีครับวันนี้มาดูเรื่องของการใช้เม็ดมีดอินเสิร um ์ตชนิดมุม90องศากันนะครับซึ่งทางแซนวิคโครมมนก็ได้มีคำแนะนำดีๆให้เราได้ทราบกันนะครับการออกแบบเม็ดมีดอินเสิร์ตม um ีด้วยกันหลายๆแบบนะครับให้เหมาะกับงานลักษณะต่าง,างๆวันนี้เรามาดูเรื่องของเม็ดมีดมุม um 90องศา เป็นมีมุมเก้าสิบองศานี่จะทำมีหลากัดงานเนี่ยจะเกิดแรงต้านแนวด้านข้างมากนะครับมากกว่าแรงต้านตามแนวแกนเยอะเลยนะครับซึ่งก็เอาไว้ใช้งานลักษณะต่างๆนะครับในรูปนี้ก็เป็นการกัดบาชาร แล้วก็การป้อนฟีดนะครับความหนาเศษจะเท่ากับค่า f z f z คือความหนาเศษต่อฟันเท่ากันเลยนะครับซึ่งจะเหมาะกับงานที่มีพื้นผิวบางงานที่จับยึดไม่มั่นคงเครื่องจักรที่สปินเดิลไม่แข็งแรงนักและที่แน่นอนคือเหมาะกับงานกัดบ่าฉากนะครับก็เป็น แนวทางการเลือกใช้สำหรับเมตรมตรีด90องศาและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ